ดูดวงชาวราศีธนู งูดำแอบดู ดวงนี้ทำดี ได้รางวัลที่หนึ่ง นะผมงูดำคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งต่างๆเรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆไม่ใช่ว่าไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีนะครับ นะผมคนเราเจอกันมาเยอะแล้วนะคนไทยเราเจอกันมาเยอะนะบอกไว้ก่อนนะครับเรื่องราวลึกลับเราเจอมาสะดุ้งหยงกันมาเยอะบอกโอ้ยไม่มีจริงไม่มีจริงพอเจอกับตัวแล้วเท่านั้นแหละ นะผมมันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกมากนะเรื่องพวกนี้นะผมแต่ก่อนอื่นมานะหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศนะครับศัตรูหมู่มารพินาศนะครับเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ เชื่ออย่างนั้นนะในตำนานว่าอย่างนั้นเอาให้พบติดตัวไว้สองร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าให้พบคู่กับเหรียญปะปางสะดุ้งมารสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะปางสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งไว้ว่ากันอย่างนั้น ครับผมแล้วบางคนเรียกเหรียญแก้กรรมนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มานะครับซันนี่สี่สองแปดเก้า โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้นะครับผมงูดำแอบดูเพราะว่าดวงชะตาของท่านนะครับผมเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ครับแต่ดวงนี้ทำดีจะได้รางวัลที่หนึ่งแต่ว่าโชคชะตาของท่านงูดำเทวดาคอยดูอยู่ว่าท่านจะทำยังไงกับชีวิตของท่านก็คือท่านต้องพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะทำมาหากิน พร้อมที่จะศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ให้จบปริญญาด็อกเตอร์นะพร้อมที่จะสอบจองหวนก็คือรับราชการนั่นเอง นะผมอัศวินขี่ม้าถือดาบบ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตานี้มีสิ่งต่างๆค้ำชู ครับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดัง แล้วดวงชะตานี้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันแปลว่าอะไรแปลว่าท่านต้องมีความสุขกับชีวิตครับ ครับผมท่านก็ลองมีความทุกข์กับชีวิตดิครับชีวิตคงเจริญอ่ะมันไม่เจริญแน่นอนอยู่แล้วท่านจงมีความสุขเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆก็มีความสุขไปหมดอ่ะ นะครับผมแต่จากการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเทวดาจะนำพามาให้ ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้ตกตำแหน่งชาลอตมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ท่านจะได้ตกตำแหน่งเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาม้าประหยองเกิดขึ้นในดวงชะตา ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี นะครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแล้วท่านได้มองแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตเดอะซันบังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งบุญจะทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะผมโชคชะตาฟ้าดินโดนบันดาลนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม The Star ส่องแสงมนต์จันทราเขาเรียกว่าดวงนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ครบทุกด้านเขาเรียกว่าเก่งทั้งบุญทั้งบูนะผมไม่ใช่นะอ่านตำราอย่างเดียวเขาเรียกว่าออกภาคสนามก็เก่งด้วย นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาราชสีห์มานอนซบตักดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้ท่านวางแบบแผนประเพณีปักหนึ่งไม้เท้าลงมาการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นก่อนอื่นให้คนอื่นก่อนนะผมให้อะไรให้สติปัญญาให้ความรู้ให้เรื่องราวต่างๆนะผมให้เงินมันอีกเรื่องนึงนะบางคนให้เงินแล้วด่าให้ด้วยเพราะฉะนั้นท่านก็พยายามให้เงินใครมั่วๆแล้วกันนะบางคนก็ไม่ชอบเงิน นะผม The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านด้วยส่งมอบด้วยสิบถ้วยสิบเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าท่านจะได้รับโอกาสทองเหนือกว่าคนอื่นเขาท่านคิดหรือว่าท่านเกิดราศีธนูเนี่ยใช่เรื่องธรรมดาของท่านบอกได้เลยว่าราศีธนูเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาบังเกิดใครๆก็อยากเกิดราศีธนูนะผมเขาจึงรอแล้วรออีกลูกฉันจะต้องเกิดราศีธนูลูกฉันต้องเกิดราศีธนูตกเวลาตกฟากเวลาเดือนไหนโอ้โหเหนื่อยละทีเนี้ยแล้วแม่แล้วแม่จะทำยังไงอะนะครับจะรออั้นรอได้ไหมอะนะครับผมราศีธนูอะเพราะฉะนั้นราศีธนูดวงใหญ่นะครับดวงยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะท่านจงภูมิใจในราศีตัวเองนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับมันก็จะตามไปด้วยศัตรูหมู่หมานะท่านพอใจไหมล่ะนะศัตรูเยอะนิดนึงอะพอใจไหมล่ะถ้าไม่พอใจก็ต้องตกตำแหน่งทะเลาะวิวาทพังพินาศก็วิ่งหนีหลบหลีกเรื่องราวต่างๆไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนมันก็เหนื่อยอะเพราะฉะนั้นการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ต้องจัดหนักจัดเต็มอย่างเต็มกำลังจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตการส่งมอบด้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสงค์เด็ด โชคลาภเงินทองบารมีวาสนามันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แต่ท่านพร้อมที่จะไฟใช่หรือไม่ถ้าไม่พร้อมที่จะไฟอย่าเกิดราศีธนูครับ ครับอย่าเกิดราศีธนูราศีธนูเก่งนะบอกไว้ก่อนนะคุณเป็นคนเก่งนะครับผมพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้กับผู้คนเยอะแยะมากมายแต่ถ้าท่านรู้สึกท้อแท้ไม่ใช่ราศีธนูนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกท้อแท้ท่านรีบไปไหว้พระเลยนะครับรดน้ำมนต์เลยอาบน้ำมนต์เลย นะผมท้อแท้มันไม่ใช่ราศีธนูราศีธนูมันต้องฮึกเหิมตลอดเวลาครับนารายณ์แผนสอนนารายณ์ตวาทิพานนารายณ์ตึงไตรภพ นารายณ์แปลงรูปนะครับผมอยู่ในตำรายันก่อเพชรนะเพราะฉะนั้นราศีธนูธนูแผงสอนยิ่งใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาพระราชาถือดาบ นะปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ดวงชะตานี้จะรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลามเต้นระบำอย่างมีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น The Death บังเกิดขึ้นในดวงชะตามีไหมมีบ้างนะแต่ว่าท่านก็ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นไม่ทักไม่โดนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตหันคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลังดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านก็ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อนรีบร้อนเดี๋ยวจะเป็นหนี้เพราะฉะนั้นไปช้าๆทำมาหากินทำช้าๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รวยเก็บเงินให้เยอะๆนะผมทำตัวชีวิตให้มีความสุขแต่งตัวช้อปปิ้งให้ตัวเองรักตัวเองให้มากที่สุดนะผมให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายสังเกตในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสายยานทวยเทพท่านต้องรู้ว่าลูกทวยเทพเนี่ยท่านเป็นลูกรักองค์ใดครับองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่วาเทวีพระแม่รัศมีพระแม่มารียานมันพระแม่กาลีแล้วแต่ทวยเทพของท่านแหละโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะไม่พึ่งทวยเทพไม่ได้เพราะว่าดวงชะตาเรามีเทวดาประจำตัวมีดดาบปักลงมานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมอซันด้วยนะจ๊ะ ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ครับสวัสดีครับ